You know my sister.
โอเคนะผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาว Raycity ทุกๆคนนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของเซตควบคุมนะครับเจ้าเซตควบคุมตัวนี้นะครับนี่นะครับเบรกเวลสามสิบสี่นะครับเครื่องเวลสามสิบสอง เบรกสามสิบสามยางสามสิบห้าท่อสามสิบเอ็ดนะครับเจ้าเซตคนตัวนี้นะครับสามารถนำไว้ใช้เป็นเวลรถได้เลยนะครับแค่ทุกคนเวลสามสิบห้านะครับแล้วก็เจ้าเซตคนตัวนี้นะครับมันจะมี quest ให้ทำนะครับเราไม่ต้องไปซื้อในตลาดเลยนะครับเราสามารถทำ quest ได้ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะใช้ชุดเซตคนเซตนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทำ quest แล้วก็เอามาขายได้นะครับครบเซตเนี่ยราคามันน่าจะได้หลาย เอ็ม อยู่นะครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือแนะนำเอาไว้ใช้เวลรถนะครับไม่ว่าเวลรถคุณเวลไหนคุณใส่เซตคนชุดนี้ไปนะครับคุณก็สามารถวิ่ง quest ผ่านได้สบายเลยนะครับถ้าทุกคนเวลสามสิบห้าแล้วนะครับผมแนะนำให้มาวิ่งมาอยู่ตอนนะครับช่วงเวลแรกๆนะครับตอนนี้ผมเวลห้าสิบนะทุกคนดู stack รถผมดีครับความเร็วอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับอัตราเร่งยี่สิบสองควบคุมสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมลองจะวิ่งให้ดูนะครับว่าวิ่งรถวิ่งเท่าไหร่ นี่ทุกคนรถวิ่งสองร้อยนะครับแต่เมื่อเราใส่เซตคนนี้เข้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะ
Okay.
นี่ทุกคนวิ่งสองร้อยสี่สิบหกอ่ะครับใส่ครบเซตนะ มีเครื่องเบรกพวงมาลัยยางแล้วก็ท่อครบเซตเลยนะครับเพิ่มมาอีกประมาณ สี่ห้าสิบ หน่วยนะครับรถเราวิ่งประมาณสองร้อยห้าสิบแค่นี้เราก็สามารถวิ่งผ่านได้สบายแล้วนะครับ quest มายูซอนนะทุกคนแล้วก็ส่วนเรื่องการซ่อมนะครับมันใช้ไพลินแค่สิบชิ้นนะครับไพลินสิบชิ้นก็สามารถซ่อมได้แล้วนะครับส่วนเรื่องที่ไปทำ quest มาก็ทำไม่ยากมากนะครับก็กำลังดีนะครับแต่เบรกอ่ะก็จะยากหน่อยนะเพราะว่าก่อนที่จะได้เนี่ยต้องเก็บช่วงที่หนึ่งทับห้าเก็บเงินหนึ่งแสนเรนนะครับแล้วก็ช่วงที่สองทับห้าได้เบรกมันจะเก็บอีกหนึ่งแสนเรนก่อนได้เบรกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งให้ทุกคนดูนะครับตอนนี้ผมเวลสี่สิบก็จะวิ่งง่ายหน่อยนะครับแต่เวลรถผมตอนเนี้ยเวลห้าสิบเอ็ดเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งให้ดูนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างนะครับผมจะไม่ใส่เซตผีเซตนี้นะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะหาว่าผมโกหกอะไรอีกเซตผีเนี่ยจะบวกความพอใจเยอะมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมรีวิวเซตผีนี้ให้ดูนะครับไปทุกคนเดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับทุกคน
Okay.
max ผมก็เพิ่มแค่สองร้อยสิบนะครับ boost โอก็เพิ่มมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดวงตาเฉียวเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด boost หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เคลียร์ไม้เพิ่มขึ้นฟื้น เอช พี ขึ้นมาอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Okay.
ชุดเซตนี้นะครับมันจะบวกในตราที่วิ่งธรรมดานะครับ เพราะว่ามันเป็นเซตสีเหลืองเซตแรนะครับ ทุกคนดูโหลดผมไว้นะครับเดี๋ยว เห็นไหมทุกคนวิ่งสองร้อยห้าสิบห้านะ ใส่เซตควบคุมเซตนี้ก็วิ่ง quest เวลรถก็สบายแล้วครับ สำหรับคนที่ไม่อยากจะจ้างจนแบทแมนนะครับ อีกอย่างนะครับตอนที่ผมเวลสามสิบห้าตอนนั้นผมก็ เอาเซตคนเซตนี้นะครับเก็บเวลรถนะครับเก็บเวลรถเพื่อเอามาตาม buff นะครับทุกคนแล้วก็คือถ้าเราซื้อรถคันหนึ่งมาถ้าเราไม่ใส่เซตควบคุมเซตนี้นะครับมันมันจะวิ่งมาอยู่ซอนไม่ผ่านนะครับ หรือไม่เราก็ ต้องไปวิ่งซองอีก อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้เซตควบคุมคนตัวนี้นะครับเราก็สามารถวิ่งกับมาโยซอนได้เลยนะครับมาโยซอนมันก็ได้เยอะกว่านะครับทุกคน
Okay.
นี่นะครับวิ่งสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบหกนะครับวิ่งสบายสบายครับเจ้าเซตควบคุมเซตนี้นะครับมันจะบวกในสาย วิ่งธรรมดานะครับธรรมดามันจะวิ่งแรงนะเห็นไหมทุกคนวิ่งธรรมดาสองร้อยห้าทุกคน ส่วนมาโยซอนนี่ขับเร็วกว่าสองร้อยสามสิบมันจะบวกแปดสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดู stat ของเจ้าเซตนี้นะครับผมว่ามันวิ่งง่ายมากนะครับเราก็ไม่ต้องไป จ้างจนแบทแมนอะไรประมาณนี้นะครับ หนึ่งชั่วโมงนกไฟสองตัวก็ชั่วโมงละร้อยนะครับแพงนะครับชั่วโมงละร้อยอ่ะเราสายฟรีนะครับสายฟาร์มกว่าจะได้สัก เอ็ม หนึ่งนี่ วิ่งเป็นชั่วโมงอ่ะครับใช่ไหมทุกคน ถ้าใช่กดไลค์นะครับ เราก็ใส่ชิวๆนะครับ เวลาโบนัสเซิร์ฟมาเราก็กดโบนัสกับคูณคนไปอีกสักใบหนึ่งก็ได้รอบละเยอะแล้วนะครับ
Okay.
นี่เห็นไหมเพื่อนๆผมก็วิ่งเข้าหลอดเขียวสบายๆครับ นี่ได้สี่หมื่นนะครับทุกคนส่วนพวกนี้เราจะไม่เอานะครับ เพราะว่าผมมีเยอะแล้ว <laughs> มาทีนี้เรามาดูส่วนเรื่องของ stat ของเซตบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องเลเวลสามสิบสองนะครับ
Okay.
สามารถ drop ได้จาก quest นะครับ นี่นะครับ torque บวก ยี่สิบ นะครับ rate อาร์ พี เอ็ม บวก ห้าร้อย rate rate อาร์ พี เอ็ม นี่จะขับช้าๆนะครับ แล้วก็ Unique Open บวก Boost Overdrive ยี่สิบ นะครับ Boost Overdrive ยี่สิบ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พอแรงอยู่ ส่วนเรื่องพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นของเวลสามสิบสามนะครับ เป็น quest เวลสามสิบสาม ก็มี Power Open นั่นก็คือควบคุมนะครับ บวก หก นะครับ แล้วก็ Rate Open บวก torque สามสิบ นะ Unique บวก rate สามสิบ นะครับ ก็คือขับธรรมดา แล้วก็เบรกนะครับ แรงเสียดทานเบรกบวก ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็ Rate Open มันบวกพวงมาลัย Power ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็มีผลในการใช้ boost ศูนย์จุดสามศูนย์ วินาทีนะครับ แล้วก็ท่อเป็นของเวลสามสิบเอ็ด นะครับ Power Open มันจะบวก Boost Power สามสิบห้า นะครับ Boost Power ตัวนี้ก็คือตอนที่เรากำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมทุกคน แล้วเรากด boost อ่ะ พอกด boost ปุ๊บ มันจะทำให้พุ่งขึ้นไปอีก คือถ้าไม่มีเจ้า Boost Power ตัวนี้นะครับ รถมันจะติด boost ช้ามาก ถ้าเรามี Boost Power ตัวนี้เยอะ มันก็ยิ่งจะทำให้ boost เร็วกว่าเดิมนะครับ ที่ขึ้นเร็วนี่ไม่ใช่ เอช พี นะครับ มันคือ boost เวลาเรากด boost นะครับทุกคน ส่วน Boost Overdrive Rate Open เป็น Boost Overdrive นะครับ บวก ยี่สิบ นี่มันตัวนี้มันบวกความแรงนะทุกคน แล้วก็ Unique Open เอช พี ที่ใช้ boost ลบ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนสมมุติว่าเราใช้ boost ห้าสิบ นะทุกคน มันก็ลดมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สี่สิบเจ็ด นะครับ และส่วนพวงมาลัยเบรกยางโบนัสเซตก็บวก rate อาร์ พี เอ็ม สองร้อยหกสิบ นะครับ Max อาร์ พี เอ็ม บวก สี่ร้อยแปดสิบ torque บวก ยี่สิบแปด การใช้ boost มีผล ศูนย์จุดสาม วินะครับ รวมแล้วครบเซตเนี่ย boost นานขึ้น หนึ่ง นาทีนะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับแรงแล้วก็ boost นานด้วย ที่ผมมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่ามาแนะนำให้เพื่อนๆได้เก็บเวลรถกันสบายๆนะครับ ไม่ต้องไปจ้างให้เหนื่อย หรือว่าเราเป็นสายฟาร์มสายฟรีอยู่แล้ว เราก็สามารถทำ quest เซตนี้มาเอาไว้ใช้เพื่อเก็บเวลรถได้สบายเลยนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากเก็บเวลรถก็สามารถไปทำ quest มาแล้วก็ขายเอาเลขเป็นเงิน M มาก็ได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมแนะนำไป ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าเซตคนเซตนี้นะครับ
Okay.
เพื่อนๆคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนบ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ หรือคลิปหน้านั่นเองนะครับ
On my sister.